สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ The Sense สัมผัสพิศวง มาถึงช่วงดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์กันนะคะ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ นิสัยเป็นคนอ่อนน้อมช่างวิตกกังวลสุด บางครั้งก็กังวลจนมากเกินไป ชอบการต่อสู้และการแข่งขัน ถ้าเป็นกีฬาก็มักชอบแสดงตนเป็นฮีโร่ โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่ วัยเด็กส่วนมากร่างกายจะเป็นคนที่อ่อนแอ ไม่แข็งแรง จึงพูดได้ว่าผู้ชายวันจันทร์มักจะรอดมาด้วยบุญ เพราะดวงไม่แข็งจริง ก็คงจะรอดยากนะคะ ดวงดาวในวัยเด็กก็มีการเคลื่อนย้ายหรือพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยบ่อยๆ ชีวิตในครอบครัววัยเด็กมักจะเจอเจอปัญหาการแตกแยกของพ่อแม่ หรือมีปากเสียงอยู่เป็นเนืองนิด ลักษณะของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์มักจะชอบเลียนแบบตามอย่างของผู้เป็นแม่มากกว่าพ่อ และแม่มักจะเป็นหญิงที่ต่อสู้อดทนและเข้มแข็งมากกว่าบิดามาก การงานนะคะ ผู้ชายวันจันทร์ต้องทำงานที่มีความละเอียด หรือรอบคอบเป็นอย่างมาก มักเป็นคนที่ถูกตราหน้าเสมอว่าเป็นผู้ชายจู้จี้จุกจิก ระเบียบจัดมากเป็นที่สุด งานที่เด่นมากต้องเกี่ยวกับพวกตัวเลข การวางแผนจัดทำนิตยสาร หนังสืองานเกี่ยวกับการโฆษณา ถูกโฉลกเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ผู้ชายวันจันทร์มักจะมีสมองลึกล้ำเป็นอย่างมาก เหมาะในการเป็นกุนซือนักวางแผน หรือนักวาดความฝัน ทำโครงการที่ต้องคิดริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ๆ แต่เวลาอยู่ต่อหน้าสังคม มักชอบแกล้งวางตัวเป็นคนที่เฉยๆ และแกล้งโง่ หากว่าจะทำธุรกิจการค้าขาย จะสุขสบาย มีบริวาร และคนสนับสนุนมากมายสมความตั้งใจ หากเป็นงานที่เกี่ยวกับการต้องใช้เทคนิค การเสี่ยงเข้าไปเกี่ยวด้วย แล้วจะไม่เหมาะนะคะ มีโอกาสที่จะเจ๊งก็มาก ความรัก โลเล และมักจะเป็นคนช่างเลือก และถูกอกถูกใจคนยาก เวลารักเข้าแล้วก็ให้สังเกตว่ามักจะรักอย่างหัวปักหัวปั๊มเสมอ หนุ่มวันจันทร์มักจะเป็นคนที่เจ้าชู้อย่างเงียบ แต่ลึกๆหัวใจคุกรุ่น อยู่ตลอดเวลา กามเทพมักแกล้งแผงสอน ให้เจอรักแบบพลิกล็อกเสมอ ประเภทรักกันเนิ่นนานจนล้นใจ เอาเข้าจริงๆ ก็ผันแปรเปลี่ยนไปเป็นคนที่รักง่าย ลืมง่าย อย่างว่าน่ะนะคะ หลงไหลคนที่พะเนาพะนอเอาใจเก่ง มากกว่าผู้หญิงที่เรียบร้อย ลักษณะเนื้อคู่หญิงในฝันของชายหนุ่มวันนี้ มักจะเลือกมองที่ความประทับใจเกี่ยวกับรูปร่างและสัดส่วนเป็นหลัก ชอบคนที่ค่อนข้างผิวขาวสะอาดสะอ้าน รูปร่างสันทัดไม่สูงโย่ง และเตี้ยต่ำจนเกินไป ชอบคนที่เอาอกเอาใจเก่งและช่างเจรจาหว่านล้อม ยิ่งถูกเอาอกเอาใจเป็นอย่างมาก มักจะได้แต่งงานกับคนต่างถิ่นกำเนิด หรือคนต่างชนชั้นกัน แต่แฝงความรักไปด้วยความจริงใจและใจที่บริสุทธิ์เนื้อคู่นะคะ วันสมพงษ์ของดวงเนื้อคู่ หนุ่มวันจันทร์หากต้องเลือกคบรักถ้าให้ถือ ดวงรักสมพงษ์ต้องแต่งงานกับสาวสวยวันพฤหัสบดี หรือวันเสาร์จะเกื้อหนุนนำดวงสมพงษ์ของคู่เป็นอย่างมาก จะทำให้ชีวิตของครอบครัวอยู่ร่วมกันได้ และอลุ่มอล่วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เพราะไฟธาตุของความรักก็ถูกโฉลกกัน และส่งเสริมกันเป็นที่สุด ดวงความรักจะอยู่ร่วมกันก่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางด้านฐานะให้แก่กันและกันอย่างมั่นคงมากทีเดียว วันไม่สมพงษ์ของดวงเนื้อคู่ หากแม้ว่ากรรมเทพกลั่นแกล้ง ให้หนุ่มวันจันทร์ต้องปิ๊งสาววันอื่น ที่ไม่เด่นชัดในดวงคู่สมพงษ์ของเขา เรียกว่าดวงเจอคู่เวรคู่กรรมกันก่อนจะต้องระวังปัญหาการหย่าร้างเป็นอย่างมาก และอาจจะเจอกับปัญหาครอบครัวที่ทำให้ต้องพลัดพรากจากกันไป ต้องระวังด้วยนะคะ ช่วงชีวิตที่เหมาะสมกับดวงคู่ อายุตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับผู้ชายวันจันทร์ ที่จะเริ่มมีคู่ครองประเภท เด็กฮาร์ดใจลุ่ม ร้อนก่อนเวลา รับรองได้หม้อข้าวไม่ทันก้นดำ ก็ต้องเลิกราหย่าร้างแน่นอน วันสมพงษ์ของบุตรบริวารหากจะมีบุตรแล้ว และผู้ชายคนนี้จะมีบุตรได้ไม่เกินสามคน และบุตรที่เป็นวันเกิดที่สมพงษ์ดวงกับผู้ชายวันจันทร์คือวันอังคาร วันเสาร์ บุตรบริวารจะได้เป็นที่พึ่งพาในวันข้างหน้าได้อย่างแน่นอน รสนิยมของการแต่งกาย สีที่เด่นและถูกโฉลกคือสีน้ำเงิน และสีชมพู เป็นสีแห่งอำนาจและมหาโชค สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์อุปนิสัย หญิงสาวที่เกิดวันนี้มักเป็นคนเจ้าอารมณ์ และเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนที่อ่อนไหวง่ายที่สุด โกรธง่ายหายาก และบางทีก็จำอาฆาตอย่างน่าวิตก จิตในเนื้อแท้เป็นคนที่อ่อนหวานมาก แต่ยามร้ายก็เหมือนนางสิงเหล็กเช่นกัน ชอบให้คนยอมรับในความคิดของตนเองมากกว่าขัดแย้ง จึงบางทีก็มักหลีกหนีสังคม ยามใจดีก็แทบจะทุ่มหัวใจช่วยทุกคนที่อยากช่วย อย่างเต็มที่ วัยเด็กมักเป็นคนที่ถูกเลี้ยงอย่างค่อนข้างตามเอาอกเอาใจ หรือให้ตัดสินใจด้วยตนเองมากเกินไป จึงชอบทำอะไรเอาแต่ใจเป็นอย่างมาก ท่ามกลางชีวิตครอบครัว เป็นคนที่ต้องรับรู้ทุกเรื่องราวในบ้าน รักพี่รักน้องดี แต่ชอบแสดงแบบปากอย่างใจอย่าง ร่าเริงชอบร้องรำทำเพลง รักสนุกจึงมักเป็นที่ถูกอกถูกใจเพื่อนฝูง ภายนอกมองเงียบๆ แต่ภายในเป็นคนเจ้าชู้พอสมควรนะคะ การงาน ผู้หญิงวันจันทร์ชอบการงานที่ได้มีโอกาสออกสังคม เจอเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นส่วนมาก มักจะชอบงานเกี่ยวกับสิ่งสวยๆ งามๆ หรืองานเกี่ยวกับด้านอักษรศิลป์ งานโฆษณาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการใช้วาจาพูดคุย ถ้าเป็นนักการทูตจะยิ่งรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่มากเป็นพิเศษ ความรัก มองหาความรักด้วยความพึงพอใจทางค่านิยม ผู้หญิงวันนี้จะนิยมชมชอบและพออกพอใจกับชายที่ฝันที่แต่งตัวเนี้ยบ ยิ่งอยู่ในเครื่องแบบยิ่งเต็งหนึ่งเลยทีเดียว แต่เป็นคนช่างเลือก ช่างติ บางครั้งบางทีก็เลยถูกทอดทิ้ง เพราะรักเผื่อเลือกมาก ประทับใจถูกใจผูกพันกับคนเก่ง หรือมีความสามารถที่เชิดหน้าชูตาผู้คนมากกว่าประเภทยังหาความดังลงไม่ได้เส้นทางทฤษฎีของความรักผู้หญิงวันนี้บางทีก็สวนทางกับการยอมรับของค่านิยมในสังคม ลักษณะเนื้อคู่ ผู้หญิงวันนี้มักจะเจอเนื้อคู่ด้วยมีสื่อสารหัวใจเป็นกามเทพ หรือมีคนชักนำให้ บางทีรู้จักเพราะเป็นที่เพื่อนแนะนำ หรือบางทีก็หัวอกชอกช้ำอันเดียวกันเข้าใจกันได้ ชายที่หล่อนจะมักเลือกคบ เป็นคนที่นิสัยกำยำ ลักษณะกำยำเป็นสุภาพบุรุษดีเยี่ยมสตรีวันนี้มักจะชอบเอาอกเอาใจและออดอ้อนออซอเก่ง เพราะหล่อนชอบวางตัวเป็นทางพญาหงส์ที่มาหลงรักหัวใจกันเสมอ และเกือบทุกคนจะได้เนื้อคู่ที่มีอายุมากกว่าตนเอง หรือรักข้ามรุ่นเป็นส่วนใหญ่ วันสมพงษ์ของดวงเนื้อคู่ สตรีวันจันทร์คุณมักจะพบดอกรักหลายดอกผุดขึ้นมา คุณต้องการไปหมด แต่หากว่าคุณจะเลือกใครสักคนที่คิดว่ามั่นใจอยู่ร่วมกันได้นั้น จะต้องเลือกหรือเล็งให้คะแนนผู้ชายที่เข้ารอบ เช่นวันพุธ วันเสาร์ จะเป็นวันที่สมพงษ์กับดวงความรักที่หวานฉ่ำของสตรีวันจันทร์มากกว่าผู้ชายวันอื่นๆ และเมื่อได้ร่วมใช้ชีวิตร่วมกัน ก็จะยิ่งรุ่งเรืองพอกพูนมากยิ่งๆขึ้นไปอีกเดิม โอ้โห วันไม่สมพงษ์ของดวงเนื้อคู่ หากวันใดเจ้าหล่อนเกิดไปหลงเสน่ห์หรือชมชอบกับชาย ที่เกิดวันอื่นที่ไม่ใช่วันที่กล่าวมาจากที่เป็นวันเด่น ให้ระวังการมีปากเสียงของดวงชีวิตคู่เป็นอย่างมาก เพราะไฟธาตุของวันนั้นเป็นอริ ไม่เป็นดวงมหามิตรเหมือนดังวันพุธและวันเสาร์ มีดวงที่ต้องพลัดพรากจากกันไปก่อนเวลาอันสมควรแน่นอน ช่วงชีวิตที่เหมาะกับดวงคู่ โดยส่วนมากผู้หญิงวันนี้มักจะไม่เป็นสาวแก่หรือขึ้นคานง่ายเหมือนวันอื่นๆนะ เพราะว่าดวงของสตรีวันนี้ดวงชีวิตคู่เข้ามาปรวนเปลี่ยนในหัวใจอยู่เสมอ ดวงชนิด ดวงชีวิตเกณฑ์คู่ของสตรีวันนี้เหมาะที่จะแต่งงานในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ปี ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มงคลฤกษ์ที่อำนวยพรชัยให้ดวงชีวิตคู่ราบรื่นได้เป็นอย่างดีทีเดียว แต่หากหลังจากอายุนี้ไปแล้วจะมีเกณฑ์คู่ผ่านผ่านหรือร่วมกันโดยไม่มีพิธีรีตองมากนัก วันสมพงษ์ของบุตรและบริวาร คุณมีดวงที่จะเป็นแม่ของลูกที่ดวงชะตาถูกกับคุณมาก ไม่เกินสามคน เป็นอย่างมากนะคะ และ แต่ถ้าให้รุ่งเรืองที่สุดต้องมีแค่สองคนเหมาะสมที่สุดค่ะ ดวงวันเกิดของลูกที่เสริมดวงให้กับเจ้านายคนคือบุตรวันอาทิตย์วันศุกร์จะดีมากๆเลยนะคะ สีสันและรสนิยมการแต่งกาย คุณเป็นคนที่เจ้าระเบียบและเป็นคนอ่อนหวาน สีที่จะดึงดูดความสนใจให้กับคุณมากที่สุด ควรจะเป็นสีหวานๆหรือสีที่สะอาดสะอ้านจึงจะดี ส่วนมากมักจะเป็น วันสตรีวันจันทร์มักชอบแต่งกายด้วยสีเฉดอ่อนหวานนะคะ มากกว่าวิลิตสมลาจนน่าสังเวชนั่นเอง สรุปก็คือก็เป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน การแต่งกายก็อ่อนหวานนะคะ ก็เป็นคนที่เอาใจผู้ชายเก่งนะคะ สำหรับชีวิตครอบครัวก็ดี มีลูกเป็นสองคนนะคะ ถึงจะดีที่สุด นะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับดวงชะตาสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆครั้งนะคะ จะได้ติดตามรับชมคลิปของทาง The Sense สัมผัสพิศวง พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ